โดนแล้วโดนแล้วพี่ โดนแล้วโดนแล้ว นี่กัดลูกปลาอยู่นี่พี่โน โดนอีกแล้วครับเรียบร้อยโดนแล้วครับ นี่ครับมาแล้ว เฮ้ยพี่โดดมาแล้วใจเย็นพี่อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออนี่หลุดพอดีเลย โอ้โหมามาสุดยอดเป็นแล้วพี่โหน่งเป็นแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ Fishing Freestyle นะครับ เราอยู่ที่เขื่อนปราณบุรีนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการตกปลานะครับ มัวแต่ไปโมเรืออยู่นะครับ วันนี้ก็ได้รับคำชวนจากพี่โหน่งนะครับ แจ้งมาว่าน่าจะมีคลอกปลาชะโดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราแวะไปดูกันหน่อยครับ พอมาถึงก็เป็นสภาพนี้นะครับ น้ำเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับ ยังไม่ท่วมหญ้าเลยนะครับ คลอกชะโดน่าจะหาตัวยากนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็เลยหันมาตีปลาช่อนนะครับ แล้วก็มาตีปลาชะโดป่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าวันนี้พวกเราจะได้ปลาช่อนได้ปลาชะโด หรือว่าเราจะได้ปลาอย่างอื่นกันนะครับ ต้องลุ้นหน้าดูเลยครับเพราะดูจากหมายแล้วลำบากครับ
โอ้โห ไม่โดน
โดนแล้ว
ไม่โดน ตัวโคตรใหญ่เลยอะ
เอามาเอามา
ไม่เอาโอ้ยตามตาม อยู่วะอยู่วะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ โดนแล้วโดนแล้วพี่ โอ้โหหลุด โอ้โหเสียดายว่ะ
หลังจากโชว์ผลงานปลาหลุดในช่วงเช้าจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับเพื่อนๆพี่โหน่งแกก็ตาดีครับแกเห็นฝูงกระสูบขึ้นอยู่ในหุบข้างหน้านะครับ ก็เลยชวนกันไปตีปลากระสูบดีกว่าครับเดี๋ยวไปลองปลากระสูบดูครับคงต้องไปเอาดีทางปลากระสูบแทนละครับ
ออกไปข้างนอกแล้วก็ปล่อยลอยเข้ามามันขึ้นเห็นปะ มันขึ้นทั่วเลยข้างนู้นก็มี
spinnerbait มันกินป่ะเนี่ย
ไม่กินต้องกระดี่ตัวใหญ่ๆ
ฮะ
กระดี่ในใหญ่ๆอ่ะมีป่ะ
มีมี
เออกระดี่ใหญ่ๆอ่ะมันจะลงเร็วพี่มันจะตีถึง
เหรอ
เออ เนี่ยของผมก็ใช้เนี่ยแหละนี่สปูนเนี่ยแหละ
โอ้ อย่างนี้เหรอ
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละขว้างไปแล้วก็ ปล่อยตกแล้วก็หมุนผ่าน นั่นแหละหมุนผ่านมาเลย หางแดงแป๊ดเลยอ่ะ เรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วพี่นงโดนแล้วพี่
โอเคฮะ
โดนแล้วโอ้โหกระสูบ นี่ครับมาแล้ว อือหือ โอ้โห นี่มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ มาตีชะโดครับไม่เจอนะเจอกระสูบ โอ้โหตัวนี้ เป็นไงครับ ดู
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหมาแล้ว เอาจนได้ครับ มีไซส์เลยเนี่ยพี่พี่คันเบ็ดลงหน่อยพี่คันเบ็ดลงนิดนึง พี่นง ขอโทษนะพี่ คันเบ็ดพี่คันเบ็ดเดี๋ยวพัน โอ้ยพี่ แม่งมีสองโลอ่ะ
ฮะ
แม่งมีสองโลอ่ะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอป่ะเนี่ย
ถ่ายอยู่พี่ โอ้โห โอ้ยกระสูบกระสูบ โอ้โห เอาจนได้ครับ เอาจนได้ โอ้โหได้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  โอ้โห สูบครับ อือใจเย็นพี่อย่าเพิ่งใจเย็นเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวพันตาเบ็ดแป๊บนึง แป๊บนึงพี่เดี๋ยวพันตาเบ็ดใจเย็นเดี๋ยวให้ลอยก่อน มาแล้วพี่โหน่งสุดยอดสุดยอดดีหาจนเจอแต้มแรกโอ้โห หาจะโดไม่เจอกระสูบแล้วกันครับ
มาแล้วครับกระสูบตัวแรกนะตามหาจนเจอเมื่อเช้าเจอปลาช่อนไม่ได้ตัวนะครับนี่ครับกระสูบ โอ้เดี๋ยวให้ดูไซส์นี่ วันนี้น่าจะมีโลกว่านะ นี่ครับปลากระสูบ เขื่อนปาน นี่ครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ
ตีไปตรงที่มันเคยขึ้นอ่ะ ตีไปเถอะแล้วก็ปล่อยจมไปลึกๆเลย นี่กัดลูกปลาอยู่นี่พี่โน โดนอีกแล้วครับเรียบร้อยโดนแล้วครับ นี่ครับมาแล้ว มาครับเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้ใสสวยครับ ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็นฮึบโอเค มาแล้วครับตัวที่สองนี่ดูยกให้ดูหน่อยนี่ครับกระสูบปราณบุรีโอ้สุดยอด เออโอเคมาใจเย็นพี่ มาแล้วครับพี่โหน่งมาแล้วพี่โหน่งของเรามาแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นไม่ต้องรีบ นี่ครับมาแล้วพี่โหน่ง พี่โหน่งมาแล้วใจเย็นไม่ต้องหวานมากพี่เอาแบบตาไม่ง้างอ่ะ คันออกไปนู่นคันออกไปนู่นคันออกไปนู่นโดนไกด์พี่โดนไกด์ เอาคันออกไปนู่นโอเค เฮ้ยพี่โหน่งมาแล้วใจเย็นพี่อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วครับกระสูบเอาให้ลอยก่อน เอาให้ลอยใจเย็นใจเย็นพี่แม่งแรงดีนะกระสูบนะ เห็นไหมล่ะเต็มปากเลย อึ๊บนี่ หลุดพอดีเลย
เกือบ
โอ้โหมาไหมสุดยอดเป็นแล้วพี่โหน่งเป็นแล้ว
โอ้ ย โอ้ หนึ่งตัว
ก็สำหรับช่วงบ่ายนะครับ พวกเราคงต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่าขณะนี้พวกเราได้ถูกฝนนะครับล้อมไว้หมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปกระชับมิตรนะครับ ไม่ได้ตกปลากับพี่โหน่งมาประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ พี่แกไปอยู่เกาหลีมานะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะมีคลิปไปตกปลากันบ่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตกปลาให้สนุกใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วพบกันใหม่ครับ